ตัดหนังหน้าท้องทำไมถึงต้องดูดไขมันเพิ่มด้วยครับ ปัจจุบันนะครับปัญหาหนังหน้าท้องหย่อนยานเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของสาวๆเลยนะครับและแน่นอนครับเราก็มีวิธีทำให้หนังหน้าท้องเรากลับมาตึงเหมือนเดิมซึ่งสามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ และแน่นอนครับถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วนะครับคุณก็จะรู้ว่าคุณต้องตัดหนังหน้าท้องแต่ว่าก็มีคำถามมาว่าทำไมถึงจะต้องดูดไขมันร่วมด้วยไม่ดูดไขมันร่วมด้วยได้หรือเปล่านะครับวันนี้เรามาฟังคำตอบกันครับ การตัดหนังหน้าท้องนะครับมันจะเป็นการตัดส่วนเกินถูกไหมฮะแล้วเราก็ดึงส่วนที่เหลือเนี่ยเอามาเย็บติดกันนะครับปัญหาก็คือมันมีการเคลื่อนย้ายบริเวณของหนังหน้าท้องด้านบนลงมาเชื่อมกับท้องด้านล่างนะครับและแน่นอนครับว่าการกระจายตัวของไขมันในบริเวณท้องด้านบนกับท้องด้านล่างไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องดูดไขมันเพื่อปรับโครงสร้างของหนังหน้าท้องให้เป็นหนังหน้าท้องครับและบริเวณที่เราควรดูดนะครับก็คือบริเวณโดยรอบบริเวณที่เราตัดเลยนะครับจะทำให้ผลลัพธ์ออกมา perfect สมบูรณ์แบบมากกว่าไม่ดูดเลยนะครับ การตัดหนังหน้าท้องโดยทั่วไปถ้าไม่ได้ดูดไขมันหน้าท้องมันจะดูแบนๆไม่เกิดเป็นมิติมักจะเป็นเหมือนแบบแบนเป็นกระดาษนะครับแต่ถ้าเราดูดไขมันร่วมด้วยแบบธรรมดานะครับมันก็จะยังแบนอยู่แต่ว่าเกิดความสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราตัดหนังหน้าท้องแล้วก็ดูดไขมันด้วยเทคนิคของผมนะครับก็จะมีการทำให้เกิดมิติของหน้าท้องเกิดขึ้นนะครับจะไม่ได้เป็นแค่หน้าท้องที่แบนราบอย่างเดียวนะครับและหน้าท้องที่มีมิติมักจะเป็นหน้าท้องที่ดูสวยงามและมีเสน่ห์ครับและในคนที่ผมมองแล้วว่าเราสามารถทำ sexy line ได้นะครับผมก็มักจะทำแถมให้ไปด้วยเลยครับดังนั้นคุณที่กำลังคิดจะตัดหนังหน้าท้องนะครับอย่าลืมดูดไขมันเพื่อความสวยเป๊ะปังอลังการด้วยนะครับสาวๆที่อยากมีหน้าท้องสวยตึงแบนราบเป็นมิตินะครับก็สามารถทำได้ด้วยการดูดไขมันร่วมกับการตัดหนังหน้าท้องนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับอย่าลืมแชร์ประโยชน์นี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับหมอจ้ำในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย